ในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาทั้งวันอาสาฬหบูชารวมถึงต่อเนื่องวันเข้าพรรษาครับพี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ยพุทธศาสนิกชนเขาก็เตรียมความพร้อมเข้าวัดทำบุญ
ครับ ครับ ถูกต้อง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเขาก็ตรวจสอบเรื่องของสังฆภัณฑ์สังฆทานแล้วก็สิ่งของที่ประชาชนจะซื้อเพื่อไปเข้าวัดทำบุญเนี่ยแหละฮะว่าได้มาตรฐานตามที่กำหนดเอาไว้หรือไม่ครับหลายจังหวัดเลยนะฮะที่เขามาดูเดี๋ยวพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีก่อนครับบรรยากาศการซื้อขายในร้านสังฆภัณฑ์ซึ่งเป็นร้านสังฆภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในเขตอำเภอหนองฉางนะครับ เจ้าของครับคุณภกาสุวนิชนะฮะบอกว่ายิ่งใกล้ถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแบบนี้เนี่ยทางร้านเขาก็เตรียมของฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นชุดสังฆภัณฑ์สังฆทานมีหลายขนาดหลายรูปแบบมีทั้งแกะสลักนะฮะแบบเรียบไม่แกะสลักมีผ้าอาบน้ำฝนรวมถึงเครื่องสังฆภัณฑ์ต่างๆที่จะใช้ทำบุญในช่วงเทศกาลนะครับก็เตรียมไว้จำนวนมากปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าสังฆภัณฑ์เทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยราคาปรับขึ้นประมาณ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นไปตามภาวะ
อืม
ส่วนราชการโรงเรียนแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงบรรดาพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ทยอยมาซื้ออย่างต่อเนื่องเพื่อไปทำบุญกันอย่างคึกคักส่วนใหญ่นิยมซื้อขนาดเล็กครับเพราะว่าราคาถูก แล้วก็ ต้องบอกตรงๆว่า เจ้าของร้านบอกว่าเขาลดการซื้อลงคือซื้อไม่ได้เยอะเหมือนปีก่อนๆนะฮะเพื่อประหยัดในยุคที่เศรษฐกิจไม่ดีประชาชนมีรายได้น้อยนะฮะแต่ก็ถือว่าคึกคักกว่าสองปีที่ผ่านมานะฮะเพราะว่ามีการผ่อนคลายมาตรการโควิด
ใช่ครับ
สิบเก้า ลงตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมก็ถือว่าบรรยากาศดีขึ้นกว่าสองปีที่ผ่านมา
ใช่ ก็คือไม่ถือว่าซบเซาไปเลยทีเดียว แต่ว่าก็คือกำลังช่วงฟื้นฟูนี่ก็คืออาจจะซื้อชิ้นเว้นชิ้นเท่าที่จำเป็นนะครับ
ครับ
ด้านคุณอัมพิกาพ่างสกุล พาณิชย์จังหวัดอุทัยธานีก็ร่วมกับสคบ ออกตรวจร้านจำหน่ายสังฆภัณฑ์ สังฆทาน เทียนพรรษา เทศบาลเมืองอุทัยธานี แน่นอนครับว่าจุดประสงค์ก็เพื่อป้องกันการฉวยการขึ้นโอกาส เอ่อ การขึ้นราคาในโอกาสนี้ ลักลอบนำสินค้าหมดอายุเสื่อมคุณภาพไม่ได้มาตรฐานมาบรรจุใส่ชุดสังฆภัณฑ์วางจำหน่ายช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ส่วนใหญ่ ผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะ มีการปิดป้ายแสดงราคาและรายการสินค้าในชุดสังฆภัณฑ์ที่นำวางจำหน่ายอย่างครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับ สืบเนื่องไปอีกจังหวัดหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานพาณิชย์ประจำจังหวัดพิษณุโลกครับ อันนี้สุ่มตรวจเลยสอบร้านจำหน่ายเครื่องสังฆทานสังฆภัณฑ์เทียนพรรษาในเขตเทศบาลเมืองพิษณุโลกชุดฟ้าๆเนี่ยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาเหมือนกัน ลักลอบนำสินค้าหมดอายุมาบรรจุใส่เครื่องสังฆภัณฑ์ ขณะที่ผู้ประกอบการจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์ปีนี้นะครับ ก็เปิดเผย ว่าต่างจากอุทัยธานีนิดหนึ่ง เริ่มคึกคักขึ้น มีพุทธศาสนิกชนทยอยออกมาซื้อกันอย่างต่อเนื่อง เริ่มขายดี เนื่องจากมีการผ่อนคลายมาตรการโควิด สิบเก้า ร้านค้าที่มีสต็อกสินค้าเดิมอยู่บางแห่ง ก็ยังขายราคาเดิมบางร้านเนี่ยที่ปรับเอาสินค้าใหม่มาก็ต้องปรับราคาขึ้นบ้างเล็กน้อยเพื่อตรึงราคาไว้ จากการสุ่มตรวจร้านจำหน่ายเครื่องสังฆภัณฑ์พบว่า ปิดป้ายแสดงราคารายการสินค้าในชุดทุกอย่างอย่างครบถ้วน อย่างไรก็ตามฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ หากพบผู้ประกอบการรายใดฝ่าฝืนไม่ปิดป้ายแสดงราคารายการสินค้าที่นำมาบรรจุในชุดสังฆภัณฑ์นำสินค้าหมดอายุเสื่อมสภาพนะครับมาสอดไส้ในชุดสังฆภัณฑ์มีการจำหน่ายแพงเกินกว่าความเป็นจริงสายด่วนมีครับหนึ่งห้าหกเก้า หนึ่งห้าหกเก้านะครับ ผู้ที่ทำความผิดจะถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ต่อเนื่องไปที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคของนครสวรรค์เนี่ยเขาก็ลงพื้นที่ตรวจสอบแนะนำผู้ประกอบธุรกิจนะฮะที่จำหน่ายสังฆทานชุดไทยธรรมต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองของนครสวรรค์ครับให้ ทำตามกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับเพื่อเป็นการคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการซื้อสินค้าตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยฉลากครับที่กำหนดให้
ครับ
สินค้าเหล่านี้นะฮะควบคุมฉลากโดยต้องระบุรายการสินค้าไม่ว่าจะเป็นขนาดมิติปริมาณปริมาตรน้ำหนักจำนวนแล้วก็ราคาของสินค้าแต่ละรายการครับรวมถึงชื่อและสถานที่ตั้งของผู้ผลิตหรือว่าผู้จำหน่ายชุดสังฆทานหรือว่าชุดไทยธรรมนะฮะรวมถึงถ้าเป็นของบริโภคเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีวันเดือนปีนะฮะที่ผลิตหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าสมมติว่ามีการละเมิดหรือว่ากระทำความผิดเนี่ยพี่น้องประชาชนก็สามารถแจ้งได้นะฮะที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคโทรสายด่วนสคบเนี่ยนะฮะหนึ่งหนึ่งหกหกอ่า
เบอร์ของพาณิชย์ก็คือหนึ่งห้าหกเก้า
ครับผม
ของสคบคือหนึ่งหนึ่งหกหก
นี่คุ้มครองผู้บริโภค
นะ คุ้มครองผู้บริโภค
หลายหน่วยงานเลยนะฮะ
เอาในความเป็นจริงคุณเจตท่านผู้ชมผมเชื่อแน่ว่าคนที่ทำมาหากินเนี่ยตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษทำเรื่องสังฆภัณฑ์สังฆทานเนี่ย
ครับ ครับ
เขาไม่กล้าฉวยราคาหรอก เพราะถ้าฉวยเสร็จปุ๊บเท่ากับทำร้ายตัวเอง
นี่คือชื่อเสียงของเขา
ชื่อเสียงร้านข้างๆอ่ะราคาต่างกันถึงขนาดนี้เป็นคุณคุณจะซื้อร้านแพงเหรอมันของเท่ากัน
ครับ ครับ อืม อ่า
ดูแล้วของด้อยคุณภาพคุณจะซื้อเหรอเท่ากันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าพบเจอเพื่อเตือนภัยให้กับคนข้างหลัง เบอร์ที่ผมฝากไว้นะครับของพาณิชย์กับสคบแจ้งเผื่อมีคนเขาเรียกพลั้งเผลอ
ครับ ครับ
ไปโดนของไม่ดีเข้าแล้วไปถวายสังฆภัณฑ์สังฆทานให้กับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเดี๋ยวก็ได้ปวดท้องปวดไส้กันพอดี
อืม ครับบาป
นะครับบาปกับคำนั้นใช่ถูกต้อง
อ่านะฮะตกนรกนะฮะ